There soon means a good name Joseph.
เมื่อประมาณ 2,000 ปีที่แล้วในเมืองเล็กๆ ชื่อว่านาซาเรตมีบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง มีหญิงสาวชาวยิวอาศัยอยู่ ชื่อว่ามารี เธอยังไม่ได้แต่งงาน แต่กำลังจะแต่งงานในไม่ช้า กับชายที่แสนดีชื่อว่าโจเซฟ วันหนึ่งมีสิ่งน่าอัศจรรย์เกิดขึ้น ทูตสวรรค์ของพระเจ้าที่ชื่อกาเบรียลซึ่งเป็นทูตสวรรค์ที่สำคัญมาก ได้ปรากฏตัวต่อมารี
ท่านคือใคร
ข้าคือแกเบรียล อย่ากลัวเลยมารี เธอได้รับพระคุณจากพระเจ้าแล้ว พระองค์ทรงรักเธอมาก พระเจ้าได้ส่งข้ามาบอกเธอว่า อีกไม่นานเธอจะมีบุตรชาย เขาจะถูกเรียกว่าพระเยซู เขาจะยิ่งใหญ่และจะถูกเรียกว่าพระบุตรของพระเจ้า
จงทำตามที่ท่านประสงค์เถิด
Just near the time Mary was about to have her baby, the Roman emperor sent Joseph to announce a new law.
ใกล้ถึงเวลาที่มารีกำลังจะคลอดบุตร จักรพรรดิแห่งโรมันได้ส่งทหารออกมาประกาศกฎหมายใหม่
ฟังให้ดีทุกคน จักรพรรดิซีซาร์ออกัสตัสแจ้งว่าผู้เจ้าทุกคนจะต้องจ่ายภาษีเดี๋ยวนี้
ดังนั้นมารีและโจเซฟจึงออกเดินทางไปยังเบธเลเฮม เพราะโจเซฟต้องไปชำระภาษีที่นั่น ทุกสถานที่เต็มหมดแล้ว ที่พักทุกแห่งก็เต็ม น่าเศร้าที่มารีและโจเซฟไม่มีที่พัก ไม่มีที่ไป สถานที่ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าพระบุตรของพระเจ้าจะประสูติไม่ใช่ปราสาทหรือสถานที่หรูใดๆ แต่กลับเป็นคอกสัตว์ที่เรียบง่าย คืนนั้นพระเยซูได้ประสูติและมันเป็นคืนที่มหัศจรรย์ ดวงดาวดวงใหญ่ส่องแสงสว่างบนท้องฟ้า ไม่มีเปลสำหรับทารก ดังนั้นพวกเขาจึงวางพระเยซูไว้ในรางหญ้า ใกล้เบธเลเฮมในคืนนั้น มีคนเลี้ยงแกะบางคนกำลังเฝ้าดูฝูงแกะของพวกเขาอยู่ ทันใดนั้น ทูตสวรรค์ก็ปรากฏตัวต่อพวกเขา
ข้ามีข่าวดีมาบอกพวกเจ้า พระผู้ช่วยให้อยู่รอดได้ประสูติขึ้นแล้ว
อะไรนะ จริงเหรอ แล้วเราจะไปหาพวกเขาได้จากที่ไหน ทูตสวรรค์บอกพวกเขาว่าจะหาพระองค์ได้ที่ไหน คนเลี้ยงแกะรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมาก พวกเขาวิ่งไปที่คอกสัตว์และพบพระองค์เยซูที่นั่น เหมือนที่ทูตสวรรค์ได้บอกไว้ หลังจากที่พวกเขาได้เห็นพระเยซู พวกเขาก็ได้เผยแพร่ข่าวนี้ออกไป และทุกคนที่ได้ยินก็รู้สึกประหลาดใจและตื่นตา เมื่อพระเยซูอายุได้ 30 ปี พระวิญญาณของพระเจ้าได้เข้ามาสถิตอยู่ในองค์พระเยซู บำเพ็ญพรตภาวนาศีล เป็นเวลานาน 40 วัน จากนั้นได้ออกมาประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าแก่ประชาชน พระเยซูทรงได้เดินทางเข้าไปในวิหารหลัก ได้ทำการสอนและรักษาผู้คน และได้ไล่พวกผู้ยืมเงินออกไป เนื่องจากพระเยซูมองว่าวิหารนั้นเป็นสิ่งสำหรับการอธิษฐาน ไม่ใช่ที่ขูดรีดผู้คน และทำให้ผู้คนส่วนหนึ่งนั้นเกิดความเกลียดชัง และต้องการฆ่าพระเยซู เมื่อพระเยซูอายุได้ 33 ปี ถูกทหารโรมันจับ ถูกโบย ถูกตรึง กางแขวน ณ ภูเขาทางเหนือของเมืองเยรูซาเล็ม ซึ่งตรงกับวันศุกร์ และสิ้นพระชนม์ในช่วงบ่าย หลังจากนั้น 3 วัน พระองค์เยซูได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และวันคริสต์มาสก็ถูกจัดขึ้นในวัน 25 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันประสูติของพระเยซูนั่นเอง
การแสดงชุดนี้นะคะเป็นการแสดงละครสั้นนะคะกำเนิดวันคริสต์มาสสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะฝึกซ้อมโดยคุณครูขวัญหทัยฟูใจนะคะ เป็นพี่ๆม.3/1 นะคะ